เรื่องก็หนูรู้ว่าพี่ชอบ ตอนที่ 13 บังเอิญ เกือบเดือนแล้วที่ผมทำงานโดยไม่ใช้วันหยุด ผมไม่อยากอยู่ว่างๆแม้แต่นาทีเดียว ขี้เกียจจะฟุ้งซ่านให้ปวดหัว อีกอย่างช่วงนี้ผมไม่ได้ติดต่อกับใครเลย เพื่อนฝูงก็แทบจะลืมหน้าค่าตากันไปหมด สาวๆในสต็อกก็พยายามห่างออกมาจนพวกเธอเริ่มหายกันไปเอง ทุกวันนี้เลิกงานผมก็เลยได้แค่กลับบ้านนอน ไม่มีการนัดกินข้าวกับใครที่ไหน คนใกล้ชิดอาจจะสัมผัสได้ถึงความผิดปกติ เดี๋ยวนี้พ่อเริ่มบ่นหนักขึ้นว่าบริษัทใช้งานผมหนัก ผมขี้เกียจจะอธิบาย ก็เลยปล่อยให้ท่านเข้าใจไปอย่างนั้น ดีที่แม่ช่วยลดแรงปะทะให้อีกคน เหนือ นอนหรือยังลูก แม่ขอเข้าไปหน่อยได้ไหม ผมแปลกใจนิดหน่อยที่แม่มาหาในเวลานี้ ถ้าให้เดาก็คงเป็นเรื่องเดียวกับที่พ่อบ่นเมื่อเช้านี้ ผมไม่ได้ออกไซต์งานต่างจังหวัดแล้วก็จริง แต่ก็กลับบ้านมืดค่ำและหลีกเลี่ยงการทานข้าวพร้อมหน้าพร้อมตาอยู่หลายวัน มีอะไรครับ น้องน่านกลับไปนอนแล้วเหรอ ผมพยักหน้ารับ น้องชายสุดที่รักก็ทำหน้าที่ได้ดีไม่แพ้พ่อ ผมเข้าใจว่าน่านอาจจะมาบ่นแทนให้ก่อน เพื่อที่ว่าพรุ่งนี้พ่อจะได้ไม่พูดเยอะเรื่องที่ผมกลับบ้านดึก ดื่มมาเหรอลูก นิดหน่อยครับ ไปกับเพื่อนเหรอ เปล่าครับ นั่งดื่มบนรถ มีอะไรให้เครียดหรือเปล่าลูก ที่ไม่ใช่เรื่องงาน ผมหลบสายตาของคนที่รู้ทันผมเสมอ ในบ้านนี้แม่เป็นคนที่พูดน้อยที่สุด และไม่ค่อยยุ่งเรื่องส่วนตัวของลูกเท่าไหร่ พอโดนแม่จับความรู้สึกได้แบบนี้ ผมก็เลยรู้สึกเกรงนิดหน่อย อกหักเหรอน้ำเหนือ แม่ว่าแล้วไง รักเขามากเลยเหรอลูก ยังไม่ถึงขั้นนั้นครับแม่ มันยังไม่เริ่มเลย แม่ขมวดคิ้วรอฟังผมอธิบายต่อ ผมทิ้งตัวลงนั่งบนเตียงข้างแม่ ยื่นผ้าเช็ดผมให้แม่เช็ดต่อให้ ก่อนจะค่อยๆเรียบเรียงคำพูดออกมา เหนือทำตัวแย่เองแหละ ที่ผ่านมา เหนือไม่รู้ว่าการมีความรักจริงๆมันเป็นยังไง พอเจอคนที่คิดว่าใช่ ก็ดันรู้ตัวช้าไป รักษาเขาไว้ไม่ได้ว่างั้น ก็คงประมาณนั้นครับ ลองทำเต็มที่หรือยังลูก ไม่ใช่ว่าเอาอดีตมาตัดสินตัวเองเสร็จสรรพแล้วถอยออกมาก่อนนะ แม่พูดเหมือนรับรู้เรื่องราวทุกอย่าง ทั้งๆที่ผมยังไม่ได้เล่าอะไรเลยด้วยซ้ำ แม่เหมือนรู้ว่าลูกชายคนนี้กลายเป็นคนขี้ขลาด และตัดใจโดยที่ยังไม่ได้พยายามเต็มที่ ตั้งแต่วันที่เบลตัดความสัมพันธ์ ผมก็ไม่กล้าโทรหาน้องอีก เพราะกลัวว่ายิ่งตามก็จะยิ่งหนี ผมไม่อยากทำให้เบลอึดอัด ข้อความสุดท้ายของผมในวันนั้น เบลยังไม่ได้อ่านด้วยซ้ำ เผลอๆอาจจะบล็อกไลน์ผมไปแล้วก็ได้ 22:43 น.แชท นอนหรือยัง แม่ว่าคนไม่ดีอย่างเหนือสมควรได้รับโอกาสไหม มือบางเขกมาเหงกผมเบาๆหนึ่งที ก่อนจะพูดประโยคที่ทำให้ผมสำนึกผิดแทบไม่ทัน รู้ตัวว่าไม่ดีก็รีบกลับตัวกลับใจซะสิ ทำตัวเจ้าชู้แบบนี้ใครเขาจะให้โอกาสไหว โถ ก็นึกว่าจะปลอบใจกัน เหนือนึกว่าแม่จะบอกว่าลูกชายแม่ดีที่สุด เอาอะไรมาดี แม่ไม่บ่นเช้าบ่นเย็นเหมือนพ่อกับน้องเรานี่ก็ถือว่าเห็นใจมากแล้วนะ ถ้าเอาไม้เรียวมาตีแล้วเหนือเลิกเจ้าชู้ได้อะแม่ทำไปนานละ ใครสั่งใครสอนให้มักมากในกาม มักมากในกามเลยเหรอแม่ <laughs> ผมขำกับคำเปรียบเปยของแม่ รู้ว่าที่ท่านพูดเพราะไม่อยากให้มันดูตึงเครียดมากเกินไป ทำยังไงดีละแม่ เขาอาจจะไม่ให้โอกาสเหนืออีกแล้วก็ได้ ถ้าเป็นอย่างนั้นน่ะ ก็เวรกรรมแล้วล่ะ อ้าว แม่ ทำงานหน่วยซ้ำเติมมาก่อนเหรอ รู้ได้ไงอ่ะ แม่ไม่เคยบอกใครเรื่องนี้เลยนะ ตอนสมัยสาวๆอ่ะแม่เป็นหัวหน้าหน่วยด้วย อย่าไปบอกพ่อกับน้องน่านเชียว รู้กันสองคน โอเคปะ แม่ทำท่าตกใจเป็นเรื่องเป็นราว <sighs> คุณแม่ พี่เหนือ แอบมาคุยอะไรกันสองคน ก็พี่ชายเรานะสิ ผมรีบเอามืออุดปากแม่ ก่อนที่แม่จะเล่าให้น่านฟัง เจ้าตัวเล็กรีบเดินมาแกะมือผมออกแล้วคาดคั้นต่อ บอกมาเลยนะ มีความลับเหรอ ห้ามบอกนะแม่ ไม่มีอะไรหรอกน้องน่าน แม่เห็นเหนือยังไม่ปิดไฟนอน แถมได้กลิ่นเหล้าอีก เลยแวะมาบ่นซะหน่อย โถแม่ ก็บอกแล้วไงว่าอย่าบอกอย่าบอก ปล่อยให้อยากรู้ตายไปเลย ผมเอออไปกับแม่ คุณแม่ พี่เหนือแช่งให้น่านตาย เอ๊ะ ตาเหนือนี่ พูดดีๆกับน้องนะ ไม่งั้นแม่จะบอก น้องน่าน พี่เหนือขอโทษครับ พี่เหนือปากไม่ดีเอง เดี๋ยวตีปากตัวเองเท่าอายุแม่เลย ตาเหนือ หลังจากที่คิดมาหลายวันว่าควรจะเคลียร์กับปอปายังไง วันนี้ผมจึงได้โอกาสนัดน้องไปทานข้าวกัน เพื่อที่จะได้คุยกันให้เข้าใจทั้งสองฝ่าย อีกอย่างการที่ได้คุยกับแม่ในวันนั้นทำให้ผมรู้สึกฮึกเหิมขึ้นมาเยอะ ผลจะออกมาเป็นยังไงก็ค่อยว่ากัน ต้องลองพยายามให้เต็มที่ก่อน ผมให้ปอปาเป็นคนเลือกร้าน น้องเลือกร้านอาหารญี่ปุ่นที่ค่อนข้างเป็นส่วนตัว ซึ่งปกติก็ไม่ค่อยจะทานกันแบบนี้ ส่วนใหญ่จะนัดเจอกันตามห้างมากกว่า เพราะจะได้ดูหนังได้ด้วย ปอปาแต่งตัวสวยเป็นพิเศษ ใบหน้าหวานแต่งแต้มด้วยรอยยิ้มเหมือนคนกำลังมีความสุข ผมอดคิดไม่ได้ว่าเธอกำลังเข้าใจผิด การที่ผมนัดมาวันนี้ มันไม่ได้หมายความว่าเราสองคนจะพัฒนาขึ้น พี่เหนือ มาเร็วกว่าที่ปาคิดไว้นะเนี่ย ปามาถึงนานหรือยัง สักพักค่ะ ปาสั่งอาหารรอไปบ้างละ พี่เหนืออยากทานอะไรบอกพนักงานได้เลยนะคะ ไม่เป็นไร เอาแบบที่ปาสั่งนั่นแหละ พี่กินได้หมด งั้นเอาทงคัตสึเพิ่มอีกชุดค่ะ แล้วก็มันปูด้วย ปอปลาหันไปบอกพนักงานที่ยืนรอรับออเดอร์ และคืนรายการอาหารให้พนักงานไป กินให้หมดนะ ผมแซวน้อง ไม่อยากให้บรรยากาศมันตึงเครียดเกินไป แค่นี้ก็รู้สึกประหม่าจะตายอยู่แล้ว เราไม่เคยอยู่กันแบบอึดอัดขนาดนี้มาก่อน หรืออาจจะมีแค่ผมคนเดียวที่อึดอัด เพราะปอปลายังดูร่าเริงเป็นปกติ แววตาสดใสกวาดมองไปทั่วร้านด้วยท่าทางชื่นชม และหันมาหยุดยิ้มที่ผมอย่างน่ารัก ร้านสวยใช่ไหมล่ะ ปลาอยากทานมานานละ แต่ไม่มีเพื่อนมาสักที บรรยากาศโอเคดีนะ คนไม่พลุกพล่านเหมือนเวลาไปกินในห้าง ร้านนี้น่าจะขึ้นชื่อพอสมควร เพราะดูจากลูกค้าที่แน่นขนาดตา แม้ว่าจะอยู่ในซอยลึก ถ้าของไม่ดีจริงก็คงไม่มีใครมาตามหาทานแน่ๆ พี่เหนือมีอะไรจะพูดกับปลาคะ ปอปลาเป็นคนเอ่ยถามก่อน หลังจากที่พนักงานเสิร์ฟอาหารจนครบแล้ว กินก่อนก็ได้ ทำไมอ่ะ กลัวพูดไปแล้วกินไม่อร่อยเหรอ ล้อเล่น ทำหน้าเครียดอะไรขนาดนั้นน่ะ เนี่ยพี่เหนือทำงานทุกวันหน้าคล้ำลงเยอะเหมือนกันนะ ก่อนนอนน่ะโบกครีมเยอะๆหน่อยนะ ไม่งั้นน่ะหมดหล่อไม่รู้ด้วย อ่ะฮะ ผมพยักหน้ารับที่น้องบอก แต่รอยยิ้มหยอกล้อหุบฉับเหมือนโดนปิดสวิตช์ คิ้วเรียวขมวดเข้าหากันจนใบหน้าหวานดูเคร่งเครียดขึ้น อะไรเหรอ พี่เหนือเครียดเรื่องอะไรอยู่หรือเปล่า ปลาว่าวันนี้พี่เหนือแปลกๆนะ ปลา คือที่จริงแล้ว เอ๊ะ นั่นน้องน่านนี่นา ผมหันไปมองตามปอปลา น่านกับน้องพายกำลังเดินเข้ามาในร้าน และตอนนี้น้องก็เห็นเราสองคนแล้ว พี่ปลา สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ มาทานร้านนี้เหมือนกันเหรอ ครับ น่านตอบประหยัดถ้อยประหยัดคำตามนิสัย น้องเคยเจอปอปลาอยู่ 2-3 ครั้ง และก็พอจะรู้ว่าคนนี้ผมเคยบอกว่าจริงจังมากกว่าคนอื่นๆ พี่เหนือ สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องพาย พาย นี่พี่ปลา น้องรหัสพี่เหนือค่ะ ปอปลาตอบแทนน่านที่อึกอัก คงจะเข้าใจว่าน้องไม่รู้ว่าจะแนะนำตัวยังไง สวัสดีครับพี่ปา พายครับ ได้ยินชื่อบ่อยๆ แล้วก็เคยเห็นรูปใน IG น้องน่านด้วย ตัวจริงน่ารักกว่าในรูปเยอะเลยนะ น้องพายยิ้มกว้างยืนบิดตัวเขิน แต่ไม่ได้ช่างพูดเหมือนเวลาเจอคนรู้จัก แล้วนี่มากันสองคนเหรอจ๊ะ จองโต๊ะไว้หรือเปล่า พายจองไว้แล้วครับ น่านตอบ อ๋อ ข้าวหน้าปลาไหลร้านนี้อร่อยนะคะ เผื่ออยากลองทานกัน โอเคครับ น่านจะลองสั่งดู สวัสดีครับคุณลูกค้าจองโต๊ะไว้หรือเปล่าครับ ครับ จองชื่อพาขวัญครับ เชิญด้านนี้เลยครับ น่านไปก่อนนะพี่เหนือ ขอตัวนะครับพี่ปลา สองหนุ่มเดินตามพนักงานไปนั่งโต๊ะด้านในสุดของร้าน ซึ่งก็อยู่ในระยะสายตาที่ผมมองเห็น การมาเจอน่านกับพายที่นี่ไม่ได้เป็นเรื่องแปลกใหม่อะไรสำหรับผม เพราะปกติเวลาไปไหนมาไหนก็จะบังเอิญเจอน้องๆบ่อย บ่อยจนน้องพายเคยตาเขียวใส่เพราะควงสาวไม่ซ้ำหน้า มีช่วงหลังๆเนี่ยแหละที่ไม่ได้เจอน้องพายซะนาน ตั้งแต่น้องไปเป็นดาราก็ดูดีมีออร่าขึ้นอีกเป็นกอง วันนี้การบังเอิญเจอสองคนนั้นทำให้ผมรู้สึกสังหรณ์ใจยังไงก็ไม่รู้ อาจจะเป็นเพราะเมื่อคืนนี้เมากลับบ้าน เลยโดนน่านบ่นไปหนึ่งยกกว่าจะได้เข้านอน วันนี้น้องชายคนดีก็เลยยังตึงๆใส่ผมอยู่ แต่น่านฟ้าเป็นคนที่โกรธง่ายหายเร็ว บางทีไม่ทันจะได้ง้อก็หายเองแล้ว เบล ทางนี้ ใจผมแทบจะหยุดเต้น เมื่อได้ยินเสียงน้องพายโบกไม้โบกมือเรียกใครบางคนด้วยชื่อคุ้นหู ผมรีบหันไปมองร่างบางที่กึ่งเดินกึ่งวิ่งเข้ามาในร้าน วูบหนึ่งของความรู้สึก อยากให้น้องหันมาเห็นกัน อยากสบสายตาที่แสนคิดถึงนั่นเหลือเกิน แต่ทว่าน้องก็เดินผ่านไปอย่างเร่งรีบ <laughs> เดินมาไกลมาก ร้อนสุดๆ ก็บอกว่าให้นั่งวินเข้ามา จากมุมนี้ผมได้ยินเสียงทั้งสามคนคุยกันอย่างชัดเจน เบลเลือกนั่งฝั่งเดียวกับน่านที่หันหลังให้ผม ตอนนี้ผมรู้สึกคิดว่าโชคดีมากที่น้องไม่ทันได้สังเกตว่าผมอยู่ที่นี่ด้วย ถ้าเห็นว่าผมอยู่กับปอปา ผมคงจะติดลบในความรู้สึกไปกันใหญ่ ผมเลือกแล้วที่จะไม่ตัดใจ ยังไงผมก็ยังมีความหวังอยู่ ถึงได้พยายามที่จะรีบเคลียร์ตัวเองให้หมดพันธะ เพื่อที่จะสู้หน้าเบลได้อย่างเต็มภาคภูมิ ก็ได้แต่หวังว่าถ้าถึงวันนั้นผมจะยังได้รับโอกาสอยู่ ผมเคยถามตัวเองแล้ว ว่าที่ผมยอมเคลียร์ตัวเองก่อนและพร้อมที่จะจริงจังกับเบลแค่คนเดียว ถ้าถึงวันนั้น เบลไม่ให้โอกาสผมจะรู้สึกยังไง แน่นอนว่าผมคงต้องเสียใจ แต่อย่างน้อย ผมก็ได้พยายามแล้ว อีกคำถามที่เกิดขึ้นคือ ถ้าน้องให้โอกาสผม แต่น้องไม่ได้ต้องการให้ผูกมัด และน้องต้องการใช้ชีวิตไปอย่างเดิม ผมจะทนไหวไหม ในเมื่อผมอยากให้เบลมีผมแค่คนเดียวเหมือนกัน แต่มันก็คงไม่ยุติธรรมเท่าไหร่ ผมไม่มีสิทธิ์ไปเปลี่ยนแปลงชีวิตน้อง และคำตอบที่ผมได้ ผมก็เลือกที่จะแคร์ความรู้สึกของตัวเอง เบลจะมีกติกายังไงก็ได้ ขอแค่น้องให้โอกาสผมก่อน แบบนี้เรียกว่าเวรกรรมหรือเปล่านะ อิ่มแล้วเหรอคะ ตึงๆแล้วแหละ สงสัยกินข้าวเช้าเยอะไปหน่อย หูย ช่วยกินอีกหน่อยนะ เสียดายอ่ะ ปอปาทำหน้ายู่มองจานอาหารที่เหลืออยู่เกินครึ่ง มื้อนี้สั่งเยอะเป็นพิเศษก็เลยดูเหมือนเพิ่งทานกันไปนิดเดียว ปลา เรื่องที่พี่จะคุยวันนี้ ในขณะที่ผมกำลังจะเริ่มพูด ปลายตาก็หันไปเห็นว่าโต๊ะด้านในมีการขยับเขยื้อน เบลลุกขึ้นจะไปเข้าห้องน้ำ จังหวะเบี่ยงตัวน้องหันมาเห็นผมพอดี ปากอิ่มทักทายด้วยรอยยิ้มเล็กๆเหมือนคนรู้จักกันทั่วไป แต่ใจผมดันเจ็บไปหมด จากที่คิดว่าจะไม่แสดงตัวและอยู่เงียบๆ มันก็ทำให้ผมทนไม่ไหวจนต้องลุกตามไป ไปไหนคะ เดี๋ยวพี่มานะ ขอไปเข้าห้องน้ำก่อน ผมมุ่งหน้าไปยังห้องน้ำ โดยไม่ได้สนใจเสียงเรียกของน่านตอนที่เดินผ่านโต๊ะน้อง ได้ยินแต่เสียงบ่นตามหลังว่าสงสัยจะไม่ได้ยิน แต่ผมก็ไม่ได้สนใจอะไร รีบแทรกตัวไปทางห้องน้ำชายที่อยู่ด้านหลังร้าน เพราะห้องน้ำมีห้องเดียว ผมจึงต้องยืนรออยู่ด้านนอก ใจผมเต้นโครมครามไม่เป็นจังหวะ นึกคำพูดไม่ออกว่าจะทักทายด้วยประโยคไหน บังเอิญเนอะ ไม่เจอกันนานเลยนะ ช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง สบายดีไหม ในขณะที่ผมกำลังเลือกประโยคที่จะทักทาย ประตูห้องน้ำก็เปิดออก คนตัวเล็กทำหน้างงเล็กน้อยที่เห็นผมยืนอยู่ สายตาคู่สวยที่วันนี้ดูสวยเป็นพิเศษ เมื่อใจผมยอมรับว่าตกหลุมรัก ทำให้ผมลำคอตีบตันลืมคำพูดที่ท่องไว้ไปซะหมด ได้แต่ยืนเก้ๆกังๆไม่รู้จะเบี่ยงตัวหลบทางไหน ผอมลงหรือเปล่าเนี่ย อ๋อ ทำงานอะ เป็นประโยคที่ไม่คิดว่าน้องจะทักกัน แต่กลับรู้สึกดีที่น้องสังเกตเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงของผม แอบเข้าข้างตัวเองว่าน้องใส่ใจ แล้วสบายดีไหม ก็ดีนะ มาเข้าห้องน้ำใช่ไหม อ่ะฮะ ผมตอบออกไปได้แค่นั้น แค่นั้นจริงๆ รู้สึกประหม่าอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน เบลพยักหน้ารับรู้ก่อนจะยิ้มให้เล็กน้อย แล้วเบี่ยงตัวเดินออกไป ท่าทางห่างเหินที่เห็นได้ชัด ทำให้ผมไม่ค่อยมั่นใจแล้วว่าน้องยังจะมีความทรงจำเกี่ยวกับผมอยู่หรือเปล่า ผมสงบสติอารมณ์อยู่ในห้องน้ำพักใหญ่ แล้วออกไปสูบบุหรี่ที่สวนหลังร้านจนหมดมวล กว่าจะรวบรวมกำลังใจให้กลับไปเผชิญกับความจริงได้ วันนี้ยังไงผมก็ต้องเคลียร์กับปอปาให้จบ จะได้เดินหน้าไปขอโอกาสจากเบลได้อย่างมั่นใจ ผมกลับเข้ามาในร้านแต่เบลไม่อยู่แล้ว เหลือแต่น่านกับน้องพายที่นั่งกันอยู่สองคนเหมือนตอนเข้ามา พี่เหนือหายไปไหนมาตั้งนาน เพื่อนกลับแล้วเหรอ ผมไม่ได้ตอบคำถามน่าน แต่ถามหาอีกคนอย่างร้อนใจ อุตส่าห์ว่าจะได้เห็นหน้าต่ออีกสักหน่อยเถอะ แฟนมารับอะ แฟน พี่เหนือ ตะโกนทำไมเนี่ย คนหันมามองกันหมดแล้ว ผมไม่ได้รู้สึกเจ็บแม้แต่น้อยตอนที่น่านตีเข้าที่แขน แทบจะจับใจความไม่ได้ด้วยซ้ำว่าน่านบ่นอะไร หูผมอื้อไปหมดหลังจากที่ได้ยินประโยคที่ชวนตกใจ เมื่อกี้บอกว่าแฟนมารับเหรอ แฟนเบลน่ะเหรอ ใช่นะสิ เบลมีแฟนตั้งแต่เมื่อไหร่ โอ้ยไม่อยากจะเมาเลยพี่เหนือ นั่งนั่ง น้องพายดึงแขนผมให้นั่งลงแทนที่คนที่แฟนมารับกลับไป ผมมือเย็นตัวชาไปหมด แต่ก็อยากรู้ว่าเรื่องจริงมันคืออะไรกันแน่ หนูกับน่านน่ะ ก็เพิ่งรู้วันนี้แหละ แฟนเบลอะเป็นดาราด้วยนะ บอกให้พามาเปิดตัวก็ไม่ยอม ดีนะที่หนูอยู่ในวงการก็เลยพอจะรู้จัก งานดีเวอร์ พูดเยอะไปแล้วพาย เบลจะมีแฟนก็เรื่องส่วนตัวไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพี่เหนือซะหน่อย ใช่ เรื่องที่เบลมีแฟนในสายตาคนอื่น จะไม่เกี่ยวกับผมเลย ก็คนมันอยากเมาอ่ะ คันปากยิบยิบเลย อิจฉาเบลอ่ะได้แฟนโคตรหล่อ ชิริวรวยมากเลยนะจะบอกให้ รวยแบบโคตรรวย ที่บ้านอ่ะเป็นเจ้าของสายการบินอ่ะ ดีกรีไม่ธรรมดาเลย วงในบอกว่ามีนางเอกเบอร์ต้นๆตามเฝ้าถึงกองถ่ายด้วยนะ แต่ชิริวไม่เล่นด้วย พอรู้ว่าคบกับเบลเนี่ย พายเข้าใจเลย ดีอ่ะ เบาๆหน่อยพาย เดี๋ยวคนก็ได้ยินหรอก อุ๊ย ลืมตัว พี่เหนืออย่าไปบอกใครนะ เรื่องเนี้ยลับมากๆๆๆๆ ถ้านักข่าวรู้อ่ะจะซวยกันหมด ผมหูดับไปตั้งแต่ที่ได้ยินว่าเบลกำลังคบกับใครอยู่ ไอ้ดาราบ้านั่นก็เจอกันมาแล้ว2 รอบ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเบลจะสานต่อกับมันจนกล้าเอามาเปิดตัวกับเพื่อนๆ คุณสมบัติเพียบพร้อมขนาดนั้น แล้วผมจะเอาอะไรไปสู้กับมันได้วะ